สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางรัสเซียเนี่ยจะเกิดศึกใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งศึกนี้เองเนี่ยนะครับผมก็สู้กันอย่างดุเดือดมากๆด้วยนะครับ สู้กันเป็นเวลาแบบหลายชั่วโมงเลยนะมีความสูญเสียกันเยอะมากๆด้วยนะ นั่นก็คือสมรภูมิ Vuhledar นะครับผมก่อนหน้าที่จะเกิดการบุกขึ้นเนี่ยก็ได้มีคลิปใน TikTok นะครับผมโชว์ให้เห็นถึงกองทัพของรัสเซียที่กำลังเตรียมตัวไปรบที่ Vuhledar ตรงนี้ เมืองเมืองนี้เนี่ยตั้งอยู่ในภูมิภาคดอนบาสนะครับซึ่งดูเหมือนว่าการเตรียมการในครั้งนี้เองเนี่ยรัสเซียก็จะเตรียมทหารมาค่อนข้างเยอะ และรวมไปถึงเหล่ายานเกราะเหล่ารถถังต่างๆเนี่ยคือขนาดกองทัพอะถ้าดูกันนะจากที่เขาวิเคราะห์กันออกมานะฟังฟังดูแล้วเนี่ยนะครับคือรัสเซียเนี่ยเตรียมที่จะยึดเมืองเมืองนี้ได้ในการโจมตีครั้งเดียวเลยครับคือเป็นกองกำลังที่ใหญ่ขนาดยึดเมืองไม่ได้เป็นกองกำลังที่เข้ามาเพื่อยึดทีละนิดทีละนิดหรือค่อยๆต่อสู้กันไปเหมือนกะยึดให้ได้เลยประมาณนี้นะครับผมกองกำลังนี้เองเนี่ยก็เริ่มถูกวางกำลังขึ้นที่ตอนใต้ของเมืองตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการระดมยิงปืนใหญ่และขีปนาวุธถล่มเมืองไปก่อนอีกนะครับผมแต่ไอการถล่มไปตรงนี้เองเนี่ยถล่มกันแบบแบบยิงไปเลยไม่ได้เล็งอะไรอะทำลายทำลายทำลายไปก่อนนะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้มีการเริ่มส่งทหารราบและรวมไปถึงกองกำลังรถถังยานเกราะต่างๆเข้าไปโจมตีนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างที่รัสเซียคาดเอาไว้เพราะรัสเซียเนี่ยคาดว่าเฮ้ยเรายิงถล่มไปแล้วถูกไหมทหารยูเครนอาจจะหนีไปหรือว่าอาจจะเสียขวัญแต่กลายเป็นว่านี่เป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการนะครับยูเครนได้ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นและสามารถต่อต้านการบุกของรัสเซียได้ซึ่งการต่อสู้นี้เองเนี่ยกินเวลากันนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับผมปรากฏว่ารัสเซียเนี่ยสูญเสียทหารไปจำนวนเยอะเลยนะครับจากรายงานเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย คนอย่างแน่นอนและนอกจากนี้เองสภาพกำลังสภาอาวุธอย่างยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็สูญเสียไปค่อนข้างเยอะด้วยจากรายงานเนี่ยนะครับผมสูญเสียรถถังรถหุ้มเกราะรวมไปถึงปืนใหญ่อัตราจรเนี่ยรวมกันประมาณ สามสิบเอ็ด คันเลยนะครับถือได้ว่าเป็นการสูญเสียที่เยอะมากๆเลยนะครับผมในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยทางกลุ่มรัสเซียเองอ่ะที่เป็นกลุ่มสนับสนุนรัสเซียอยู่แล้วนะครับก็ต้องออกมายอมรับความพ่ายแพ้นะตรงนี้เลยเพราะมันจะแบบพูดแก้ต่างยังไงอ่ะแพ้ยับขนาดนี้นะครับผมก็ได้ออกมายอมรับถึงความพ่ายแพ้ในสมรภูมิในครั้งนี้เลยนะครับผมแล้วก็ได้มีบางกลุ่มเนี่ยตำหนิการบัญชาการกองทัพของกองทัพรัสเซียด้วยว่าโหทำแบบนี้เนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพเลยแล้วก็อยากให้มีการประหารชีวิตผบ.ที่เป็นแบบผู้นำกองกำลังโจมตีในครั้งนี้ด้วยซ้ำนะครับผมแบบว่านำความอับอายมาให้กองทัพรัสเซียเป็นอย่างมากกับการโจมตีที่ล้มเหลวในครั้งนี้ตรงนี้เองเนี่ยก่อนหน้านี้รัสเซียได้ทีแล้วถูกไหมได้โซเลด้าไปนะครับผมบักบุตนี่ก็ตีจนแบบโอ้โห ยูเครนก็น่วมอ่ะอ่วมเละเลยนะอันนั้นก็ต้องยอมรับว่ารัสเซียก็ทำได้ถูกไหมถึงแม้ว่ารัสเซียอาจจะเสียกองกำลังไปเยอะแต่หลายๆคนน่ะอาจจะคิดว่าโอ้โหรัสเซียเสียเยอะกว่าแปลว่าแพ้คือกลยุทธ์รัสเซียเนี่ยเสียเยอะกว่าไม่ได้แปลว่าแพ้นะครับชนะได้ถูกไหมแต่ก็อาจจะเสียเยอะไงสูญเสียเยอะซึ่งถ้าเราไปดูในประวัติศาสตร์รัสเซียก็มาสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับคือเอาให้ชนะจะเสียเท่าไหร่จัดไปแต่ขอให้ชนะดีกว่านี้ไม่ได้แบบคิดเองนะลองไปดูในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่สงครามนโปเลียนละหรือว่าจะเป็นสงครามโลกอะไรแบบนี้เนาะหรือในอัฟกันเองก็ตามนะครับก็ถือได้ว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์เป็น signature ของกองทัพแดงอ่ะกองทัพโซเวียตตั้งแต่แบบยุคสงครามโลกแล้วหรืออาจจะก่อนหน้านั้นกองทัพรัสเซียเองก็มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เช่นกันเนาะอันนี้ก็เป็นเทคนิคของเขาแล้วกันนะครับถึงมันอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียในแง่มุมของบุคคลเป็นจำนวนมากแต่มันก็อ่ะฟังฟังดูมันก็ดูจะเป็นเอกลักษณ์ของรัสเซียนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าณตอนนี้เองอ่ะความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นความน่าอับอายของกองทัพรัสเซียแล้วก็แม้แต่คนที่สนับสนุนรัสเซียเองก็ยังออกมาประณามแล้วก็ออกมารู้สึกเซ็งยอมรับกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้แล้วก็คิดว่ามันเป็นความผิดพลาดด้วยเดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะว่าในอนาคตจะเป็นเช่นไรนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ